สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้ก็มาต่อกันนะครับกับเกม Trek to Yomi ใน part ที่ 3 ท่านพ่อ
父上は黄泉への途に就かれました。
ไปที่ปรโลกแล้ว หมู่บ้านเราต้องการผู้นำ
村は導く者を求めています。
愛子殿がなるべきです。
ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าไอโกะ
愛子殿は強く、
เจ้าน่ะแข็งแกร่ง
村人も敬っております。
พวกเขาทุกคนเคารพเจ้า
天涯孤独となってしまいましたが、
แม้ข้าจะตัวคนเดียว ข้าก็ไม่อาจล้มเหลวต่อพวกเขา
皆のために誠心誠意努める覚悟でございます。
お一人ではありませぬ。
เจ้าไม่ได้ตัวคนเดียวหรอก ข้าจะปกป้องเจ้า
先生にお誓いしたように、
ข้าสาบานกับเจ้าเหมือนที่ข้าสาบานกับท่านอาจารย์ของข้านั่นแหละ
私があなた様をお守りするとお誓い申し上げます。
守っていただくよりも、
ข้าไม่ต้องการให้เจ้าปกป้องข้า แต่ข้าอยากให้เจ้าอยู่เคียงข้างข้า
ただそばにいてくだされ。
สัญญากับข้าสิ
それが私の願いでございます。
かしこまりました。
ข้าขอสัญญา อุ้ย บ้าน หมู่บ้านลุกเป็นไฟ ไอ้พวกโจรมันแอบเข้ามาทำลายหมู่บ้าน มันเป็นกับดัก ไม่นะทุกคน ชาวบ้านถูกแขวนคอ ถูกฆ่าตาย ตรงนี้คุยได้ เกิดอะไรขึ้น
ノブ殿、
โนบุเป็นยังไงบ้าง
大事ござらぬか。
我らは
เราทำเต็มที่แล้ว
何顔をかけて挑ん
พยายามแล้ว แต่ว่า
だが、
数は
พวกมันมีกันกี่คนอะ
いかほど。100は優に超える。
เยอะมาก หลายร้อย
我々は計られたのじゃ。
พวกเราถูกหลอก
拙者は
ไม่ไหวแล้ว ข้าไม่ไหวแล้ว
手遅れじゃ。
ช่วยคนที่ยังรอดด้วย
まだ助かる者に
โนบุ
手を貸してやってくれ。
愛子は
ไอโกะล่ะ
無事でござるか。
เธอปลอดภัยไหม ยกโทษให้ข้าด้วย
お許しを。
หรือว่าไอโกะจะ โดนมันฆ่าไปแล้ว หรือว่า จะโดนมันจับตัวอยู่ โอ้ทุกคนโกลาหลกันหมดเลยอะหมู่บ้านของเรา ไอโกะ
愛子殿を見た者は
ใครเห็นไอโกะบ้างไหม โอ้ทุกคนโอ้โหไฟไหม้บ้านทุกหลังย่อยยับ ตรงนี้ไปได้ปะ ไปไม่ได้ฮะแต่ตรงนี้มีของให้เก็บ ของได้ของสะสม ข้างหน้านี้ไปได้ปะ หน้านี้ไปไม่ได้นะ ข้างหลังนี่ล่ะ นี่ก็เหมือนทางตัน หรือว่าตรงนี้ทางขึ้นตรงนี้ โดดขึ้นไปได้
もうやめとくれ。
そう遠くまでは行けまい。
ไอ้พวกโจร
おい、一人も生かしておいてはいけん。分かっておるな。
ล่าพวกมันอย่าปล่อยให้เหลือไปรอดไปได้สักคน โจรแม่ง โหดเหี้ยม โจรโหด อ๋อตรงนี้มีศาลเจ้าให้ save ก่อน ต้องตามหาไอโกะ
道場はもぬけの殻だ。侍は皆上川村へ向かった。
ซามูไรทั้งหมดไปที่คามิคาวามุระตามแผน
わしらの計った通り。
มันวางแผนไว้จริงๆด้วยไอ้พวกโจรชั่ว
奴らが
ข้ากลับมาแล้ว
やっただクズ野郎が。
กลับมาล้างแค้น
頭を引きちぎっちまいな。
ตายไปซะ คนชั่ว มีของสะสม มีศาลเจ้าประตูนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ ต้องมุ่งหน้าไปทางนี้ต่อสินะ
仕留めろ。これでそれを買いかぶりすぎじゃ。
พวกโจรชั่ว มาทำอะไรกับหมู่บ้านของข้าทุกคน เอามา โอ้โหมันไหว ตายไปซะ เรียบร้อย ตรงนี้มีบันไดขึ้นได้ปะ เอ้ยขึ้นได้โอเค ดูที่ข้างบนมีอะไร อาจจะเป็นของให้เก็บ มีโจร อ่ะตรงนี้มีของให้เก็บ พลังชีวิตเพิ่มขึ้น เอ้ยตัววับวับโอเค อันนี้ลงด่วนได้ไหมลงด่วนไม่ได้ชั้น2ลงมาเดี๋ยวขาหัก ต้องลงทางบันไดปกติ โอ้ปืนล่วง
誰かいんのか？
โจร มีคนหนึ่ง เรียบร้อย โดนใส่เกราะ นี่ไปได้ ทางนี้ล่ะ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นข้างบนนะไปไม่ได้ เซฟ
誰か助けてくれ。
ใครก็ได้ช่วยข้า
わっぱみたいにわめくんじゃねえ。
ขาของข้า แกร้องเหมือนกับเด็กใจเย็นสิเราจะช่วยแกเองเอาโจรถูกบ้านทับ
どけてやるから落ち着。もう助けてくれ。
หนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวช่วย
おめえは仲間じゃねえ。見逃してくれ。
เดี๋ยวช่วยให้เองช่วยไปสบายอ่ะคุยได้คุยหน่อย
助けてくれ、頼む。
ช่วยข้าด้วยหลังคาถล่มทับขาของข้า
屋根が落ちてきて足を砕かれた。
慈悲もあたりに非道の輩が
แกที่ไร้ความเมตตา ตอนนี้มาร้องขอความช่วยเหลืองั้นเหรอ
今それを請うのか。
面目ねえ。
ข้าขอโทษ
わしはただ言いつけ通りにしただけだ。
ข้าแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น
では身を切るたびに涙を流しておったのか。
แล้วแกร้องไห้เสียใจทุกครั้งที่ฆ่าคนไหมล่ะ
頼む、後生だ。
ได้โปรดได้โปรด คนชั่วก็สมควรที่จะต้องอยู่แบบนี้นะ เอาไปละ
畜生、
ไอ้สัตว์เร็วกลับมานะ
戻ってきやがれ。
ช่างแม่มัน
百軒先からでも杏を射止めよ。
ข้ายิงลูกพีชที่ห่างไป200หลาได้
お主の頭など造作なきこと。
กะโหลกของแกเป็นเป้าที่ง่ายกว่ามาก แล้วก็ยิงโชว์เฉียดหัว
はよ行け侍。
วิ่งสิเจ้าซามูไร
お主の誇りなど
ศักดิ์ศรีอลัมค่าของแกช่วยแกไม่ได้อีกแล้ว
何の役にも立たぬ。
こっちだ、小僧。
แล้วยังไงล่ะโอ้เตะสวนโดนยิงสวน นักธนูเข้าใกล้มันก็แค่เท่านั้นแหละ ปลดล็อกความสามารถใหม่เลือกเป็นธนูได้ กดอ๋อนี่ไงเลือกเป็นธนูได้กด RT เพื่อยิง โอเค โจรไปก่อนได้เปรียบจิ้มหลังเข้าไป จุดเซฟ
馬もですかい。犬猫でも生かしておくなというお言いつけだ。
ถูกสั่งมาว่าอย่าปล่อยให้ชีวิตใดๆรอดไปได้
わし、
มันจะฆ่าม้า
逃げるなら今のうちじゃ。気付けろ、気付けろ。
ต่อไปคือตาของแก แล้วก็ แกด้วย เรียบร้อย
ヒソ、
คิโซใจเย็นไว้ไอ้หนูไม่มีอะไรแล้ว
落ち着け。もう大丈夫だ。
มาชื่อคิโซ ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ไปต่อ จุดเซฟ ร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ ผู้คนล้มตายอันนี้มีของให้เก็บ อันนี้ไปยังไงต่อล่ะหรือว่าต้องขี่ม้าไป ม้ากดได้กดที่ม้าอ๋อตีม้า ม้าดีดรถเข็นไปชนเปิดทาง โอเคได้ไปต่อ อันนี้มีอะไรไหม สำรวจให้ครบก่อน มีของสำรวจให้เก็บ อันนี้มีสลับตำแหน่งป้องกัน เอ้า มีพลธนูดักยิงอยู่โอ้โหดักยิงแล้วคนตายเราต้องรีบไป
先へ行かねばならん。
วันนี้หลบได้
さもなくば矢で撃たれてしまう。
โอเค ไปต่อวิ่งวิ่งหลบเร็วเร็วเร็วธนูมาแล้ว
恐れなどに屈せぬ。
หลบตรงนี้ มีโจรมาคนหนึ่ง หลบธนูก่อน วิ่งต่อ
たとえ死と隣り合わせであろうと。
วิ่งไปไหนข้าอยู่นี่ โจร โอ้ฟันเข้ามาเลย นิด ฟันคอคอขาดกระจุย เรียบร้อย
まさき、
มาสกิ
まだこれほど若くして。
เจ้ายังเด็กอยู่แท้ๆ
幾日か骨休めして出陣だ。
พักสักวัน 2-3 วันแล้วค่อยไปต่อ รอทำไมล่ะเราต้องรีบลงมือก่อนที่โชกุนจะจัดการนะ
疲れ果てた兵は親分の役に立たねえ。臆病者。
คนที่นี่หมดแรงทำอะไรไม่ได้แล้ว เราควรจะต้องไปเมืองถัดไปได้แล้วนะเจ้าคนขี้คลาด
ああ、
มันวางแผนจะไปปล้นต่อ
拙者がそなたを見つけられるなら、
わしらのことは奴らの耳にすぐ届くだろう。
他の者にも容易に見つかるということぞ。
ヒロキ殿、
เจอชาวบ้านหลบอยู่ตรงนี้
誠にあなた様でござるか。
ฮิโรกิเจ้าจริงๆกันเหรอ
親分のお言葉を待て。
ここは危のうござる。
ที่นี่ไม่ปลอดภัย
逃げなされ。
หนีไปที่อื่นเถอะ
どこへでもいい。
だが
แต่ว่า ข้าไม่เหลือใครแล้ว
みんなおらんようになってしもうた。
เมียข้า
かみさんも
ลูกข้า
子供も
น้องชายของข้า
わしの弟までも。
皆、そなたが生きる姿を見ておるぞ。
พวกเขาคงอยาก ให้เจ้ารอดชีวิต
わしには行くとこもねえし、
ข้าไม่มีที่ให้ไปแล้วไม่มีเหตุผลที่ข้าต้อง
行く道理もねえ。
ここに残るは死のみ。
ไปด้วย ที่นี่ก็ไม่เหลืออะไรนอกจากความตาย
生きなされ。
ได้โปรดเถอะ
また一からやり直せばよい。
ไปเริ่มต้นใหม่
どうかの。
ข้าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
わしは一人では何もできん。
ไม่มีพวกเขาข้าก็ไม่มีอะไร
あなた様もすぐわかるようになろう。
อีกไม่นานเจ้าคงรู้สึกเช่นเดียวกับข้า
まだまだこれからじゃ。
หมายความว่าไงไอโกะของข้า ยังมีชีวิตอยู่รอดอยู่ใช่ไหม หรือว่าเสร็จมันไปแล้ว ไอโกะ ต้องรีบไปแล้ว พวกโจรมันบุกมันคิดว่าจะไปปล้นเมืองอื่นต่อ จัดการมาเสร็จตรงนี้เลย ตันแล้วก็ใช้ท่า finisher ข้างล่าง น่าจะเป็นทางไปต่อเราลองขึ้นไปข้างบนก่อนมีของอะไรปะ ไม่มีทางตันงั้นก็ไปข้างล่างต่อ ตรงนี้มีศาลเจ้า โอเคประตูทางนี้ล่ะ
静かにほしいあんたたち。
เงียบไปลูก
まだあいつらはいるよ。
พวกมันยังอยู่แถวนี้ ไม่เป็นไรแล้วคุณนายผมจัดการพวกโจรให้คุณหมดแล้ว
あっちへ行きな。あんたら鬼は取れるものは全部取っただろう。おっか、誰だ。目をつぶってな。
待たれよ。拙者をご存じないのか。
เจ้าไม่รู้สึกเจ้าไม่จักข้ากันหรอ
おめえが誰だろうと知ったこっちゃね
ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าเป็นใครนะอย่ามายุ่งกับพวกเรา
え。どっか行っとくれ。
さようでござるか。
ก็พอ ก็ได้
どうかご無事で。
ขอให้ปลอดภัยด้วยนะ เขากลัวหมดแล้วไม่รู้ว่าใครมิตรใครศัตรูนะ มีของข้าขอของตรงนี้หน่อยไปของสะสม งั้นก็ไปหาไอโกะต่อ เฮ้ยม้าบล็อกได้พอดี บล็อก บล็อก วิ่งผ่านไร่นาประชาชนโอ้โหโดนฟัน มีของเก็บของ ไปคุณใน ศาลเจ้า ตรงนี้เป็นโซนสุสาน เก็บของ โซนสุสานทางตันเหรอไปต่อไม่ได้ งั้นลองเดินทางกลับ อ่ะขึ้นมาทางนี้
拙者が勝ち戦を欲したために、
เป็นเพราะข้าคิดแต่จะเอาชนะ
この卑怯者どもは
ผู้คนเหล่านี้จึงไม่สามารถต่อต้านได้
抗う者にも出くわさずやすやすと。
มันจำเป็นที่จะต้องไปนะไม่งั้นเดี๋ยวเส้นทาง ที่ช่วยเหลือที่โชกุนจะมาช่วยเหลือเนี่ยมันจะถูกตัด
命だけは
โจรมัน
見逃してくれ。
คนเยอะกว่านะช่วยไม่ได้
お前らのことは誰にも話さん。黄泉の国で嘆く魂。
แกพวกโจร
猫にもかなわんな。刀もろくに握れねえ。飢え死にしちまう。
ไปต่อทางนี้ มีของเก็บของหน่อย นี่เป็นช่องแคบระหว่างข้าวของแทรกตัวผ่านไป มีของวิบวับ เก็บได้คุณใน จุดเซฟ
わしを超えていくことはできぬ。
แกจะไม่ได้ไปจากที่นี่
お前の仲間は同じように己を信じておったが、
พวกของพวกแกเองก็มั่นใจแบบนี้และตายไปหมดแล้ว
一人残らず死んだ。
わしを見てみろ。
ดูข้าสิ
この槍を見よ。
ดูหอกของข้า แกไม่มีทางเข้าใกล้ข้าได้แน่
近寄ることもできぬわ。己を買いかぶりすぎじゃ。
ก็ลองดูสิ พอแค่เข้าใกล้ได้เท่านั้นแหละ แกก็ หอกก็ไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้ Finish วิ่งตัวโจมตี B Y อ่ะโอเค ได้ละ เปิดประตูเข้าไปด้วยฝ่าเท้า ไปต่อทางไหน อ๋อ ทางหน้าต่าง ไปไหนต่อไป เดี๋ยวขึ้นฮิโรกิขึ้น แล้วก็เดินไปทางนี้ ลงมาทางนี้
命乞いするなら今のうちじゃ。逃げるなら今のうちじゃ。
逃げるがいい、臆病者。
โดนฟัน โอ้โดนฟันถอยก่อน รอเคาน์เตอร์ ร้อย
ヒロキ殿、お戻りか。
อันนี้รุกิ ท่านกลับมาแล้ว
傷が。
เจ็บ มันเจ็บเหลือเกิน
斎藤殿、
ไซโต้ ยกโทษให้ข้าด้วย
お許しを。
พวกมันลอกข้าออกไป
奴らの計りごとにまんまとはまり、
ตอนที่พวกเจ้าต้องการข้าที่สุด
肝心な時に居合わすことができず。ヒロキ殿、
ฮิโรกิ
おや
อย่าไป
めなされ。
มีแต่ความตายที่รอคอยเจ้า
先に死が待つのみじゃ。ならば死と出会うまで。
บอก งั้นเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้ เมื่อกี้ยังคุยไม่จบเลยเหมือนแปลว่าถึงที่มีความตายรอข้าอยู่แต่ข้าก็ต้องไป เพราะนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ข้า ต้องปกป้อง อาจารย์สอนข้าไว้ว่า ให้ปกป้องผู้คน ยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง งั้นข้าต้องไป
これは単なる襲撃ではない。
นี่ไม่ใช่แค่การปล้น
恐れゆえの
มันเป็นยิ่งกว่าการทำลายล้างซะอีก
さらなる恐れを煽るがための所業。
ใช่ มันมาเพื่อทำลายเมืองเลยนะเนี่ย มันไม่ได้มาแค่ปล้น มันกะแบบไม่ให้ชาวบ้านฟื้นตัวเลยเนี่ย มันร้ายกาจมาก บนตรงนั้นมีของ เก็บไม่ได้แล้ว อ่ะ ทางนี้มาได้ ข้างล่างมีของนะ ลงบันไดตรงนี้ไป นี่คุณนายเก็บไม่ได้ อันนี้คัมภีร์ คอมโบเบาจากด้านบน บน x x y แล้วตรงนี้ชักดาบไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปใช้ตอนการโจมตีทำลายเกราะและการป้องกันของศัตรู โอเค บน x x y เดี๋ยวจะลองใช้ดู ถ้าตัวนี้มีพวกกลุ่มโจร เรากดใช้อะไรกับไม้นี้ได้ปะ น่าจะเป็นการทลายน้ำนะ โอเค ทลายน้ำมาพัดพวกโจร เรียบร้อย ลงมา ก็ประตูนี้ โอเค ไปต่อได้ละ ขึ้น เดี๋ยว ลองใช้คอมโบใหม่ อ่ะ มันตายก่อน เนี่ย มันคอมโบคือขึ้น X นี่ อ๋อ แทงอย่างนี้ อ๋อ ท่าใหม่ นี่มีของเก็บ กำลังเพิ่มขึ้น จุด save ซะ ทางนี้มีไปทางอื่นได้อีกปะ ก็จะไม่ได้นะ ตันหมดแล้ว โอเค ไปต่อ แกพวกโจรเข้ามา ตัวหลังก่อน ไว้ก็ตาแกละ โอ้ฟันฟรีอีสปอร์ตเลยนะ เฮ้ย โอเค ตายละ
この鬼どもは愛子に何を。
เพียบเลย หอละครั้งทั้ง ตื่นเต้นกันหน่อยครับ เลือดเหลือหลอดเดียว เรียบร้อยตาย ไม่ต้องตื่นเต้น มันเสียเลือดไก่ตัวนี้เยอะไปหน่อย นี่ใช้คอมโบจิ้มทีเดียวตาย
この鬼どもは愛子に何を。
โอ้ยนี่เล่นหอก จิ้มคอ เข้ามาทางนี้ต่อสินะมีศาลเจ้าอยู่ จุด save เป็นไงบ้าง อ้าวสิ้นใจตาย ผู้หญิง เด็กถูกแขวนคอ
おびただしい死じゃ。
แถวนี้มีแต่ความตาย มันโหดมาก เหี้ยมโหดสุดๆ
馴染みの顔ばかりじゃ。
ข้ารู้จักพวกเขา
皆よく存じておる。
ข้ารู้จักทุกๆคน อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยังเด็กนะฮิโรกิต้องรู้จักหลายๆคนอยู่แล้วแหละ โจรชั่ว ข้างหน้าต้องมี ธนูเหรอ กิ้งหลบมาฟัน นี่มันตลาดที่ข้าเคยมานี่ นี่เรากำลังกลับไปที่โรงฝึก หรือว่าไอโกะจะถูกจับอยู่ที่โรงฝึกของข้า ไอพวกโจร
刀もろくに握れねえじゃねえか。
save หน่อย ไอ้ตรงนี้เมื่อกี้มันมีของเอาถอยไม่ได้ต้องฆ่าตัวนี้ก่อน มันจิ้มไกลมาก ไอ้หอกนี่ จิ้ง เรียบร้อยเดี๋ยวข้าขอไปเก็บของข้างนอกก่อน ออกได้ตรงนี้มีของอยู่ เก็บเพิ่มไม่ได้แล้ว ตรงนี้มีธนูเก็บเพิ่มไม่ได้เหมือนกัน ไปต่อ ไม่ค่อยได้ใช้คุไนเลยฮะ ใช้ดาบก็เอาอยู่แล้ว เก็บพละกำลังเพิ่มขึ้น ตรงนี้มีของ สะสม
叩き潰してやる。勝ちはってやる。
<laughs> มา ดาบเดียวปาดสองเท่มากฮิโรกิ
ヒロキ殿、
ฮิโรกิ
生きておられたか。
เจ้ายังไม่ตาย ท่าน
愛子殿は、愛子殿はいずこに。
เจ้าอยู่ไหน ไอโกะอยู่ตรงไหน
道場に。だが言ってはならねえ。
ที่โรงฝึก แต่อย่าไปที่นั่นเลย
この通りだ。
ถือว่าข้าขอร้อง
たとえ何人束になろうと
พวกมันนับพันก็หยุดข้าไม่ได้
拙者を止めることはできぬ。
ข้าต้องไป ถ้าหากว่าไอโกะเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ ข้าสัญญากับอาจารย์ข้าไปแล้ว ว่าข้าจะปกป้องไอโกะ ทีนี้ข้า หาของอะไรไม่เจอเลยอ่ะไม่มีของอะไรให้ข้าเก็บ นี่ ซามูไรเหรอ ทำไมถึงมีซามูไรอยู่ในหมู่โจรด้วย หรือว่าเป็นชุดที่ปล้นมา
なんと、
เป็นไปได้ยังไง
このようなことが。
会うたことがあるの。
ข้าคิดว่าเราคงเคยเจอกันมาก่อน
この手でその傷を負わせ、
ข้าเป็นคนทำให้แกเป็นแผลเป็น
己が息絶えたのを見届けたはずじゃ。
ข้าเห็นว่าแกตายไปแล้วนี่ อ๋อไอคนนี้ที่เราตัดจมูกไป
この村は我を墓に留め置きたくないようだの。あの女が最後まで呼んでおったのはお前の中。
หมู่บ้านนี้ลืมฝังข้าลงไปในหลุม งั้นก็แกสินะที่เธอ ร้องไห้คำควรหาก่อนที่ข้าจะจบชีวิตของเธอน่ะ
我がその苦しみを終わらせてやるまでな。
แก แค้นนี้มันต้องชำระ ออกมา
我を煩わせるでない。
ท่านี้เอาอยู่เขาบอก ไม่เป็นไรท่านี้เอาอยู่ ปุ๊บเอาโดนแทง
調和を乱したお前など
ไร้ซึ่งความสมดุล
取るに足らぬ。
แกก็ไม่มีอะไร โดนแทงตายอีกแล้วเด็กก็สู้ไม่ได้ โตขึ้นมาก็สู้ไม่ได้ฮิโรกิ
戯れはもうよい。
ฟุ้งซ่านเพียงพอแล้วปรโลกรอแกอยู่
黄泉へ行け。
愛子。
ไอโกะ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Trek to Yomi ใน part ที่ 3 นี้ก็ขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงส่วนในคลิปวิดีโอนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมานะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเอาละครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ